สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสูตรหลักสิบบน เมื่อกี้เนาะแอดได้อัพคลิปลงไปแล้วนะคะ แต่ว่า ตั้งกล้องผิดนะคะแอดก็เลย ถ่ายทำใหม่นะคะ อัดคลิปใหม่ หลักสิบบนนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออกสองศูนย์สองเนาะ ศูนย์นะคะ เข้าที่ศูนย์สองหลักสิบ สี่นะคะ เข้าที่สี่หก เลขเด่นห้าหลักสิบนะคะ เข้าที่ห้าหนึ่ง เลขเด่นเก้านะคะ เข้าที่เก้าศูนย์ เลขเด่นเก้านะคะ เข้าที่เก้าเจ็ด เลขเด่นนะคะห้านะคะ ห้าเจ็ด เลขเด่นนะคะสี่ สี่นะคะ เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดเก้า เลขเด่น หกนะคะ เข้าที่ หกสาม วิธีการคำนวณเลขเด่น สูตรนี้นะคะ หลักสิบเนาะสถิติก็เดินมาต่อเนื่องนะคะเก้างวด ถ้าเดินต่อนะคะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบนะคะ วิธีคำนวณนะคะ เลขเด่นหลักสิบบนนะคะ สูตรนี้นะคะ หลักร้อย หลัก หลักหน่วยนะคะ แล้วก็ หลักสิบ หลักหน่วย อันนี้คือรางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะคะ หน้าหนึ่งนะคะ หน้าสอง ท้ายหนึ่ง ท้ายสองนะคะ แล้วก็หลักสิบนะคะ หลักร้อย หลักสิบ หลักร้อย หลักสิบนะคะ เก้า หลักร้อยนะคะ บวกเก้าหลักหน่วย บวกสองนะคะ แล้วก็ เก้านะคะ คูณสาม ได้ยี่สิบเจ็ดนะคะเจ็ด แล้วก็บวกสาม บวกหนึ่ง บวกเก้า บวกหก สามหลักสิบนะคะ คูณด้วยสองได้หกนะคะ บวกสี่คงที่ เก้านะคะ บวกเก้าได้สิบแปด บวกสองเป็นยี่สิบ บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ดนะคะ บวกสามเป็นสามสิบ เป็นสามสิบเอ็ด สี่สิบนะคะ สี่สิบหก ห้าสิบสอง แล้วก็ ห้าสิบหกนะคะ ตัดห้านะคะ เลขที่ออกนะคะ ถัดจากงวดเก้าเจ็ดเก้านะคะ ก็คือ ศูนย์หกสาม แล้วก็รางวัลเลขท้าย ศูนย์เก้า นะคะ เลขเด่นที่เข้าก็คือหกหลักสิบ หลักร้อย หลักหน่วย หลักสิบ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักสิบ หลักร้อย หลักสิบนะคะ ศูนย์ บวกสาม บวกสี่ สามคูณสามนะคะ บวก เก้านะคะ แล้วก็บวกห้า บวกห้านะคะ บวกเก้า แล้วก็บวกห้านะคะ บวกสี่ ขออภัยค่ะ สี่นะคะ คูณสองนะคะ ตรงนี้ สี่คูณสองได้แปดนะคะ แล้วก็ บวกสี่คงที่ สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะคะ บวกเก้าเป็นสิบหก บวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะคะ บวกห้าอีกเป็นยี่สิบเอ็ด บวกห้านะคะ เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหก บวกเก้านะคะ เป็นสามสิบห้า บวกห้านะคะ เป็นสี่สิบ บวกแปดนะคะ เป็นสี่สิบแปด บวกสี่เป็น ห้าสิบสองนะคะ ห้าสิบสอง ตัดห้า เลขเด่น นะคะ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ สองห้าหกเจ็ด ก็คือสองนะคะ รอผล เด่นนะคะ เด่นหลักสิบนะคะ สอง สองนะคะ เลขเด่นหลักสิบนะคะ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีร่ำรวยนะคะ คลิปนี้เลขเด่นที่ได้ก็คือสองนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ